สัพพปาปัสสะ อาการนัง กุศลสุปสัมปทา สัจจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธา นาสาสนัง
คืนเพ็ญเดือนสามฟ้างามกระจ่างหมู่ดาวมาคะสว่าง ล้อมเดือนอยู่กลางเวหา สุภดิธีเมื่อพระอรหันต์มุ่งมา เข้าเฝ้าพระศาสดาณเวฬุวันโดยไม่นัดหมาย ทรงตรัสโอวาทปาติโมกข์ไว้เป็นแสงธรรมส่องโลก